ยกที่สอง ระหว่างโล่เงินสอสมหมายกับเพชรภูผาเอกปู่ยีนนี่เป็นยกที่สอง รายการวันนะครับแม่ครับ เพชรภูผานี่จะยาวกว่า โดยว่าวางแข้งขวา โล่เงินพยายามนี่จริงๆมีหมัดเป็นกระบะอ้อเพชรภูผานี่วางแข้งสูงเลย ใครกาดหล่นนี่มีสิทธิ์หล่นนะครับ เพชรภูผาโยนเข่า โล่เงินวางแข้งซ้ายเพชรภูผาขวา โล่เงินขวา เข้าประกบใน เพชรภูผาเอกปูยนยักเข่านะครับยาวกว่าเข่า กรรมการก็ดู ปากของจะอ้าวเพชรภูผาอ้าวโล่เงินโดนครับเปียการโดนแข้งเปียการ ต่อยท้องอ้อเพชรภูผาเขาขย้ำเลยครับ ต่อยออกเตะบน โล่เงินประคองหล่นนะครับโล่เงินอยู่ได้ไหม เพชรภูผาพยายามจะเลือกโล่เงินพยายามจะหักศอกโต้ เออไม่ได้เตือนนะครับมันยังมีจังหวะแบบคาบลูกคาบดอกโล่เงินวางแข้งซ้าย เพชรภูผาต่อยขวา โล่เงินพยายามต่อยซ้ายบ้างเหรอ เพชรภูผามีเขาศอกโล่เงินตัวลำตัว เพชรภูผาเข่า เข่ามาครับโล่เงิน อ๋อครับโดนยึดขึ้นเข่าศอกขึ้นเข่าเขย่าศอกนะครับ เพชรภูผาเข่าโดนเข่าเข่า โล่เงินพยายามวางแข้งซ้ายโต้แข้งซ้ายโต้เพชรภูผาก็เตะขวาเพชรภูผา ก็โล่เงินแม่มาข้างใน โล่เงินนี่จะออกอาการ ไม่ค่อยดีแต่ว่ายังตั้งหลักได้มีศอกโต้ โล่เงินศอกโล่เงินต่อยขวาโล่เงินต่อย โล่เงินต่อย อ๋อครับเป็นขวาวางแข้งสูง อ้อยกสองนี่แม่ต่อยกันสนุกครับ โล่เงินศอก พอโดนพอโดนอะไรรู้สึกว่าเหมือนจะจะฟ้องโดนตับกับเข็มขัด ก็ บวกเลยบอกให้บวกนะครับ ดวลเข่ากัน แม่ดวลเข่าเนี่ยครับลูกครับดอก ตีต้นขาครับเออ เออเป็นภูผาหักศอก เป็นพยายามเนี่ยตั้งพยายามต่อเลขสิบวิ อ้าวโอ้โหแม่ยกนี้ยก คุณภาพครับ แม่ โดนมันตั้งหลักได้แล้วครับยืนปักหลักแรกเลยครับ แฟนมวยปรบมือดังสนั่นเลย